สวัสดีครับ ผม เจ เจ ครับ Remax Greenway ครับผม วันนี้ผมจะพามาชมห้องในคอนโดใจกลางเมืองสาทรครับผม เซนหลุยแกรนด์เทอเรสครับผม อยู่ในสาทรซอย สิบเอ็ด ครับ เข้ามาในซอยสาทรซอย สิบเอ็ด เพียงแค่ สองร้อย เมตรครับผม คอนโดจะอยู่ซ้ายมือ และจากสาทรซอย สิบเอ็ด เพียงแค่ สองร้อย เมตรเหมือนกันครับ จะเจอ บี ที เอส เซนหลุยและ แปดร้อย เมตร จะเจอ บี ที เอส สุรศักดิ์ครับผม ด้านหลังของผมนั้นนะครับ ตรงไปจะเป็นอัสสัมปฐมครับ และจะไปออกถนนนราธิวาสครับผม และวันนี้ครับ ห้องที่ผมจะพาไปดูนั้นจะมี sizing ขนาดไหน ห้องใหญ่ขนาดไหน เฟอร์นิเจอร์ครบขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในห้องนะครับที่เซนหลุยแกรนด์เทเรสนะครับผม ห้องนี้นะครับเป็นห้อง เก้าสิบสอง ตารางเมตรครับผม สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีครัว built-in ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูส่วนครัวนะครับ ส่วนครัวนะครับผม อย่างแรกที่เราจะเห็นนะครับเป็น counter shelf ครับหรือว่า counter bar ครับผม ซึ่งอเนกประสงค์มากครับในการนั่งทานอาหารคนเดียว หรือว่าในการทำอาหารเล็กๆ น้อยๆ ในส่วนตรงนี้นะครับผม ข้างหลังของผมนะครับมี shelf ลอยครับ แล้วก็มี shelf ด้านล่างครับผม ซึ่ง shelf ลอยก็สามารถไว้เก็บของเล็กๆ น้อยๆนะครับ เครื่องปรุงอาหารหรือว่าอะไรที่เอาไว้เกี่ยวกับการทำอาหารนะครับ ด้านล่างนะครับสามารถแบ่งเป็นการใส่จานช้อนส้อมนะครับ เป็นสัดส่วนได้เลยครับ ไม่ให้ หลายๆสิ่งมันมาปนกันนะครับ ตรงนี้นะครับมีเตาไฟฟ้าครับผม อเนกประสงค์มากครับผมในการใช้ในคอนโดแบบนี้นะครับ ด้านบนมีที่ดูดควันนะครับ ที่จะดูดกลิ่นอายของอาหารออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ให้รบกวนคนที่อยู่ในห้องนะครับ ตรงนี้นะครับมีตู้เย็นครับผม เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ครับผม พร้อมกับไมโครเวฟครับกับเครื่องซักผ้านะครับที่มาพร้อมกับตัวห้องเลยครับผม บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณทานข้าวนะครับ เป็นโต๊ะกลม โต๊ะกระจกใสกลมนะครับ มีที่นั่งสี่ที่ แถมตรงนี้นะครับยังมีตู้ครับ เป็นตู้ built-in อเนกประสงค์เอาไว้เก็บของนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเก็บเป็นสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถบรรจุได้เยอะมากเลยครับผม ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูห้องนั่งเล่นครับผม ครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซฟาครับผมเรียกได้ว่าเป็น sofa bed เลยก็ได้นะครับ สามารถนั่งได้ สาม คนครับผม ยืดขาได้กันหมดทุกคนเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็น sideboard ครับ สามารถนั่งดูทีวีนะครับ ให้อารมณ์ของความเป็น home theater ครับที่ครอบครัวสามารถนั่งดูด้วยกันได้ครับผมในวันหยุดว่างๆที่เราอยากจะมีความสุขกันครับผม และในส่วนต่อไปนะครับผมขออนุญาตพาไปดูครับ Master Bedroom ครับผม ครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในห้อง Master Bedroom แล้วนะครับผม เรียกได้ว่าห้องนี้นี่กว้างมากเลยทีเดียวนะครับ สามารถใส่เตียงนะครับได้ หก ฟุตนะครับ หนึ่ง เตียงครับ ด้านข้างนี้ยังมีที่เป็นที่อเนกประสงค์ครับ สามารถใช้ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าได้เลยนะครับ ขวามือนี่ครับเป็นตู้เสื้อผ้าครับ มี สี่ บานประตูครับผม มีโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับคุณผู้หญิงเอาไว้แต่งหน้าได้ครับผม แล้วก็ขวามือของผมนี้นะครับ มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผม ครับ และตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในส่วนสุดท้ายของห้องแล้วนะครับผมเป็นห้องนอนขนาดกระทัดรัดครับ สามารถอยู่ได้ หนึ่ง คนเลยครับผม ตรงนี้ครับมีเตียงใหญ่มากเป็นเตียง หก ฟุตนะครับผม ถึงแม้ว่าจะวางเตียง หก ฟุตในห้องนี้ครับยังมีพื้นที่ครับที่สามารถวางตู้ด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นเชลฟ์ลอยครับผม ซึ่งถือว่าเป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างโมเดิร์นเลยทีเดียวครับผม ซ้ายมือของผมนะครับมีตู้เสื้อผ้าครับเพียงพอสำหรับการอยู่ หนึ่ง คนครับผมเป็น สอง ประตูครับ แล้วก็ sideboard ตรงนี้นะครับยังสามารถวางทีวีครับผม เป็นยังไงบ้างครับ จากที่ผมพาชมห้องนี้ครับผม ห้องนี้นะครับ เก้าสิบสอง ตารางเมตรครับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่นแล้วก็ครัว built-in ครับผม เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะซื้อไว้ลงทุนครับ แล้วปล่อยเช่าให้กับพนักงานหรือว่าผู้บริหารที่ทำงานอยู่แถวๆสาทรครับผม หรือว่าคนที่มีลูกเรียนอยู่ที่ อัสสัมปฐมกรุงเทพคริสเตียน เซนโย เพราะว่าแถวนี้นะครับเดินทางสะดวกมากในการไป บี ที เอส หรือว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้องนี้ เก้าสิบสอง ตารางเมตรครับผม สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาเสนอขายอยู่ที่ แปดล้านแปดแสน บาทครับผม สนใจติดต่อผมนะครับ เจ เจ Remax Greenway ครับ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ครับผม ขอบคุณครับ